ครับก็มีโรงทานนะครับมาจากครับอำเภอศรีธาตุครับกำลังแจกไข่ต้มนะครับ
อาจจะเฝ้าตกเด้อฝนก็ได้ คันอยากฟังหมอลำมวนนะคะ ค่ะเป็นการล่ำสักการะกราบไหว้นะคะ องค์ปู่องค์ย่าของเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้านหน้าเวทีอยู่ทั้งพีเด้อค่ะเด้อค่ะ บ่ฮ้อนดอกมื้อนี้ปู่ว่า <laughs> บดอยู่ค่ะ
ครับวันนี้มีลูกทุ่งสามสไตล์นะครับปะทะ แม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองปะทะเฉลิมพลมาราคำนะครับ เป็นลูกทุ่งสามสไตล์ เวทีหมอรำ ตะการตามากนะครับ
มาร่วมเพื่อที่รับถวายน้ำกันด้านหน้าพี่นะครับเด้อ
ขณะนี้ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ
ครับผมอ่าครับโรงทานเท่ากับอยู่รอบๆครับมาเบิ่ง
แม่ครูหอมหวน สาลีโทกำลังนำทีมงาน
ครับคู่ผมพาลูกศิษย์ลูกหารับถวายครับอยู่ด้านหน้าครับผู้ใดบ่มาเพิ่นโชว์เด้อครับ
รำบวงสรวง ปู่บรมครูทุกพระองค์นะครับ
ค่ะรอจักหน่อยนะคะรอจักหน่อยใจเย็นๆเว้าจักหน่อย ค่ะมื้อนี้นะคะ ค่ะแม่ครูขอกราบสวัสดี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี สายบุญสุผู้สุคนนะคะพร้อมกับ ยุคไก่ยุคไก่นะคะเพิ่นรวมบุญมา กะเฮ็ดเป็นต้นผาป่านะคะรวมเฮ็ดรวมสร้างน้ำกันมาหลายบุญนะคะ จะเป็นสร้างหอชั้นหรือว่า ค่ะ ศาลาพร้อมกับองค์พญานาคนะคะองค์ปู่พญานาคของเฮา ค่ะ หลายอย่างนะคะต่อเติมไปเรื่อย ค่ะ ถือว่าบุญหลายสายยาวเฮาได้มาร่วมบุญน้ำกันนะคะจะเป็นวัดศาสนุบลวรารามหรือว่า วัดป่าบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดค่ะกำลังสร้างมหาเจดีย์นะคะค่ะ ค่ะด้วยใจใสศรัทธาด้วยแรงอธิษฐานแรงบุญนะคะคำอธิษฐานเป็นจริง ค่ะปู่กับประธานโชคลาภ ให้ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดมาสร้างนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ ค่ะมื้อนี้แม่ครูก็ นำผลงาน หลายผลงานก่อนล่ำแม่ครูขอฝากไว้นะคะ จะเป็นก่อนล่ำสาวอุดรว่อนปูนะคะ พึ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆจักหน่อยก็ปล่อย เอ็ม วี นะคะบ่เกินสามมื้อ ค่ะพร้อมกับ ขอพรองค์เจ้าย่า ค่ะ อาจารย์ลุงลูอาจารย์เนี่ยก่อน <laughs> อาจารย์หำเฉลิมพลค่ะเพิ่นพึ่งเดินทางมาหอดมาถึงนะคะมื้อนี้ได้ฟังเต็มอิ่มนะคะผู้ใดก็อยากพบพ่อตัวจริงเสียงจริงนะคะ รอเมียพีเผลอว่าซั่นว่า ค่ะกับจอบลอย <laughs> ค่ะ ได้ฟังแน่มื้อนี้ใจเย็นๆนะคะฝนก็บ่ตกฝนเป็นใจหกโมงแลงพุ่นละค่ะเลิกลาพาจากกันนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะจักหน่อยก็สิเป็นการล่ำถวายหรือว่าล่ำบวงสรวงแล้วก็จะแห่ต้นผ้าป่านะคะแห่ต้นผ้าป่าแห่กองยาว เสร็จเรียบร้อยถวายนะคะ ถวายปัจจุปัจจัยแล้วก็ล่อรุ่นยอด รุ่นยอดเรียบร้อยนะคะค่ะ แม่นขึ้นเวทีนะคะนักร้องก็หลายผู้หลายคนมา ค่ะ รวมบุญรวมแรงใจใส่ศรัทธานำกันงวดนี้ก็ให้มีโชคมีหมานคือเก่านะคะ วันที่หนึ่งสิงหาหวยรัฐบาลไทย ค่ะรอลุ้นเด้อ แต่ว่าปูเราขึ้นไปเวลาละเราว่าก๋วยเตี๋ยวปูตาฉายาเก้าเก้าเกต ใส่ลูกชิ้นจะเก้าสิบเด้อแล้วว่าค่ะ อันนี้คือเพิ่นเว้านะคะเข้ากับพิจิตพิจารณาเอานะคะ ค่ะ รอใจเย็นจักหน่อยเพราะว่า เวทีเคียงเสียงนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเสียบไฟนะคะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกค่ะฝนตกมันก็สิซอด <laughs> ค่ะ ถือว่าเป็นงานกันเองนะคะเป็นบุญร่วมกันสุผู้สุคน ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเอาไอเสียงอ๋องไปทางไหนเนาะ ไอเสียงอ๋อง เอาเชิญไอเสียงอ๋องขึ้นเวทีจังหน่อยมาบอกจังหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะ ลืมบอกเราตัวเราไปทางใดระบบค่ะ บ่าวเสียงอ๋องนะคะบ่าวเสียงอ๋องโคสุก ค่ะ ค่ะเพิ่นกะได้มารวมบุญนำกันนะคะมื้อนี้ แต่บ่แดดแต่ว่าหันเอาเนาะเอาฝน เออเอาเฮ็ดเอาเฮ็ด บ่ยากเรื่องละอำแล้วก็ไปหาเก็บเฮ็ดนางรำก็ได้ <laughs> ค่ะอยู่ไกลอยู่ไกลป่าค่ะ นางหญิงเอารถไปจอดพุ่นก็ได้ ไปจอดทั้งใน ค่ะเพราะว่าสถานที่เนาะถนน เออเข้าไปทางในมันจะบ่ขวางกัน มาไม่เฮียแตกเฮียแตน นะอ่าไป
ครับก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับทุกรูปทุกองค์ครับและก็ขอกล่าวสวัสดีสำหรับอีพ่ออีแม่ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ครับและก็ขอสวัสดีกับแม่ครูหอมหวนครับสวัสดีครับ ครับผู้ขาหลานสลาคนสุนทรบาวเสียงหลงครับจากสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกเมกะเฮิรตซ์อุดรธานีครับรายการป่าดินท่อเกษตรแนวใหม่ครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำพี่น้ำน้องครับไปเด็กโอ้ยจะมันดีใจหลายครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแม่ครูหอมหวนนะครับที่ให้โอกาสได้มาอยู่ที่เวทีอันสูงเกียรติแห่งนี้แล้วก็ได้มาพ่อพี่พ่อน้องทาง บ้านเทือมเนาะแม่เนาะครับผมต่อไปที่มีพิธีการอะไรก่อนแม่
ค่ะขอไม่อีกเลยค่ะขอไม่จักตัวด้วยค่ะมันสิญาติกันด้วยนี่ มันบ่เป็นแนวญาติกันได้ไหม <laughs> ค่ะ ค่ะสิลืม ขึ้นเวทีนะคะค่ะคือล่ำบวงสรวงล่ำถวายแจ็คซี่ก่อนล่ำนะคะ หลังจากล่ำถวายเสร็จก็สิเป็นการแห่ผ้าป่า แห่อ้อมหอฉันเลยค่ะสามรอบค่ะแล้วก็กองเงานะคะมีกองเงาพร้อมมีเจ้าภาพกองเงานำในคู่กระจัดให้นะคะ แล้วก็ล่ำถวายเรียบร้อยเข้ากับจันถวายต้นผ้าป่ารวมยอดจะเป็นขึ้นเวทีนะคะ ค่ะ
เออเออเข้าใจ
ตามที่
ไม่ต้องไปไม่ต้องเว้า
แม่ครูหอมหวนได้กราบเรียนสำหรับ
ไม่ต้องไปตัด
ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับขอบคุณหลายๆเด้อถึงเป็นว่าบ่หลายเพราะว่าไม่มีหลายวัดเนาะเมืองเงินแห่งที่มีหลายวัดเพิ่นจะไปหลายๆหม่องหลายๆที่ครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นมหามงคลเป็นบุญเป็นกุศลครับที่อีพ่ออีแม่ได้มาร่วมกองบุญกุศลตรงนี้ครับขอให้ได้บุญหลายๆเด้อขอบคุณไปยังโลกท่านเท่านั้นแม่เนาะ
ค่ะ ลงท่าน
มาจากไสเนี่ยใช่ไหม มาหลายๆหม่องหลายๆทีเนาะ
ไอ้บ่ดัง โลโลโลอ่ะโลหนึ่งสองสามค่ะปรับไม่เล็กน้อยนะคะ ค่ะค่ะ เอฟ ซี สายบุญนะคะของปูของปูของเฮานะคะ
ครับ โอ้ครับครับ
ค่ะเปิดกะมาหลายทางทั้ง ทาง อาจารย์นำเนาะค่ะลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
โลโลค่ะ
ครับเปิดมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่นี่เนาะ
ค่ะแมนค่ะ
ครับได้มาเปิดโรงทานให้พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลได้อยู่ได้กิน
อันนี้ก็ เอาเลยได้บ่
เอาเรื่องมาสั้นว่า
เอาเลยก็เอา
เอาข้าวรวบเสร็จแล้วระบาดเนี่ย
นางล่ำรุ่นนี้มิ นาง นางรำรุ่นนี้มีแต่เก้าสิบปี
บ่
นะคะพอได้นั่งเศร้าเมื่อยซะก่อนเพราะว่ามันยืนโดนบ่ได้นะคะ
นี่
หุ่นนางรำก็บ่ปกติปานใด <laughs> เบิ่งแม่ครูเป็นตัวอย่างเลยพ่ออ๋อง
บ่ นางลำเบาหวานขึ้น โอ้ยมีแต่ผู้เป็นเบาหวานไปโอ้ย
ผู้เว้าอยู่นี่เป็นบ่เนี่ย
เป็นที่กันนะเด็กอะไร
บ่แบ่งนำเด้อ
สามร้อยกว่ารถมาท่านว่า
บ่จักความหวานบ่จักความดัน
จะเป็น จะเป็นให้ไม่ดีก็ยังว่า เอาว่าไปสลักครับเนาะเอาบ่เป็นอย่างครับผมเอาก็
ค่ะ
เอารถอะเนาะ ครับผม บอพี่น้องกับบ่หลายไปได้แต่ว่าเอาแขนแขนครับเนี่ย
ได้
เออเอาแขนแขน
ได้บ่ได้เบิ่งแขนแขนมื้อนี้
ครับเอาแขนแขนโลกก็ยังว่า
ได้เบิ่งแขนแขนเนาะบ่ได้เหยียบตีนกันได้เนี่ย
ครับ
<laughs> บ่แน่ล่ะถ้าไอ้หำเฉลิมพลขึ้นเวทีเต็มได้เดินเนี่ย
เต็มครับเต็มเนาะ
เต็มเหมือนเพราะว่าแฟนคลับเราหลาย
ครับจังไรครับ
ค่ะมื้อนั้นแม่ครูเอาไปลงบ้านดอนผู้นะคะบุญบ้านดอนผู้หนองใสโอ้ยคนหลายค่ะจนบ่มีทางย่างนะคะ
ครับ เดินเต็มเต็มเนาะ
ขี้ แม่นขี้ตมก็ลุยค่ะ
ที่ต้มแห้งเขาบอกกันยังว่า คนเขาว่าเป็นหมื่นนะครับ
แม่นค่ะ
มันที่มีคุณสาธิตท่องจันทร์คุณเดือนเพ็ญอนุพร
ค่ะแม่นมื้อนั้นหลายนักร้องมาหลายนะคะ
คุณเฉลิมพลรุ่งโรจน์นะครับมวลกุ๊บฝากกุ๊บบอกนะครับ
ค่ะบ่แน่ล่ะเนาะค่ะ
มือนี้คือกันครับจากน้อยพี่น้องกับผู้จักเวลาการทำการแสดงมันก็มา
ค่ะ
กลับมาเป็นกำลังใจเออมามวลมาสื่อกันมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับถ้าว่าพี่น้องจะได้บริเวณวัดเท่านะครับอยากจะร่วมบุญร่วมกุศล
ค่ะ
เท่านั้นก็แล้วแต่นะครับต่างกำลังศรัทธาอันที่พึงมีนะครับก็
ค่ะ
ไปเสียบไปปักได้นะครับโยด้านหลังเวทีนะพี่น้องเด้อ
ค่ะด้านหลังเวทีได้นะคะห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ใจ
ครับ ครับได้เบิดนะครับได้เบิด
แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาของเฮาเนาะค่ะ
ครับ ครับต่างกำลังศรัทธาครับผู้ข้าทั้งสองผู้สองคนแม่หอมหวนบ่าวสมครับ
ค่ะ ค่ะ
กราบขอสาธุโมทนาบุญนำเด้อสำหรับพี่น้อง
ค่ะสาธุต้องกันนะคะเนาะ
เอามาเห็นมาสร้างตรงนี้แหละนะครับวัดเฮาเนี่ยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับให้มาแล้วเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ
ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ของฉันเพิ่งก็
ครับ
สลองนะคะเพิ่งสลองแล้วก็ยังสิได้สร้างปูนาโคปู่อนันตะหรือปูนาโคเนี่ยค่ะเพิ่นกำลัง
ครับ ครับ ครับครับ
กำลังเฮ็ดโครงสร้างขึ้นมา
ครับ ท่านแล้วนี่ก็ฉลองอีกตัว
นะคะ ค่ะแล้วแล้วก็ฉลองคือเอา
ครับผมจังๆได้แม่เนาะให้มันแล้วไว้ๆเนาะ
บ่ องค์พญานาคกำลังสร้างในเส้นออง
ครับ
ให้ว่าพญานาคเก้าเศียรให้ว่าใส่เกศแล้วแต่ว่าบ่ทันลงสี
โอ้ ครับ
ค่ะ
ครับผม
เหลือยังหลายอยู่ค่ะ
สาธุแม่แล้วไว้ๆเด้อแม่โปย
ค่ะอยู่ด้านในเด้อค่ะผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งไปเบิ่งได้นะคะ